วิวสวยมาก
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตลาดนัดมีนบุรี นู่น
ตลาดนัดมีนบุรี
ก็คือจตุจักรสองนั่นเอง ตอนนี้เขาเรียกว่าตลาดนัดมีนบุรีช่วงข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ เนี่ยมันมีป้ายเห็นไหม
แล้วช่วงข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังก็
ปิดไปแล้ว
อืม เปิดเสาร์อาทิตย์ <laughs> เฮ้ยแต่เขาก็มีขายของขายอยู่นะ
มีอยู่บ้าง
เออ นี่ข้างล่างกับข้าวของกินเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า
เออ
นี่ตอนนี้เรายืนอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีตลาดมีนบุรีนะ
อ่า
ทางออกที่สอง นี่ ไปลงไปดู
มาทางรถไฟก็ดีนะลงตลาดจตุจักร
ใช่ ลงหน้าตลาดพอดีนะ เลิศ ลงไปดูบรรยากาศ ตลาดนัดมีนบุรีกันดีกว่า ของกินเยอะเสื้อผ้าก็เยอะ ไปค่ะ นี่ตลาดนัดมีนบุรีจตุจักรสอง ไปข้างๆก็มีของขายเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูก่อนแล้วค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินตรงตลาดของเยอะแน่นอนวันนี้ เนี่ยเห็นไหม ผัดไทยร้านนี้อยู่นานแล้วนะ
มีขนมด้วยเหรอ
เออ
อุ้ยขนมปังสังขยา
น้ำเต้าหู้ก็มี ไก่อะไรอ่ะ
อุ้ยข้าวเหนียว
หมูทอดเหรอ
อะไรอ่ะ
หมูทอดไก่ทอด
หมูทอด
เดินทางนี้ก็เป็นตลาดมีนบุรี
เออ
ทีนี้ของกินมันมีเยอะมากเลย จะไปทางไหนก่อน
อืม บอกไม่ถูก
เนอะไปเรื่อยๆ เราจะพยายามไม่หันซ้ายหันขวาเดี๋ยวเวียนหัว
เลือกไม่ได้
ดูทีละข้างอ่ะไปข้างขวาก่อน เดี๋ยวค่อยมาข้างนี้
เออไปข้างขวาก่อน
เออ ซื้ออะไรก็บอก จะได้จอด
มึงวันจันทร์ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
จอ ไก่ใต้น้ำ อันนี้กินไม่ได้นะนี่กิบ
อะไรนะ
กินไม่ได้นะ
ไก่ใต้น้ำอ่ะนะ
เนี่ยกิฟเนี่ย
ไอ้นี่มัน
อันนี้ก็กินไม่ได้ยังไม่สุก <laughs>
<laughs> ขยันพูด วิ
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
สุธิราช
บ้าบอ ดาราฮ่องกง
นุ้ย อะไรคือดาราฮ่องกง
ซูฉี
ซูชิ
ไม่น่ากินอ่ะ ห้าบาทเอง
สองสามบาทสิบบาท แต่
เนาะน้ำส่งน้ำบัตร
กลับลง
คนเยอะอยู่นะ ยำ ลาบ ปลาทอด ข้าวปลาแกะ
แรงเยอะ
<laughs> หมก ยำ
มีอะไรน่าสน อย่าง
เราไปดูของกินก่อน
เออไปดู
แล้วเสื้อผ้าเดี๋ยวไปที่หลัง
ใช่
<coughs> ส่งลูกชิ้น มีผักด้วย ฝั่งนี้ก็มีอีก
อืม
ฝั่งนี้ก่อน ของเยอะมากเลยข้างบนสถานี ที่เราลงมาเมื่อกี้ ขนมหวาน ผลไม้ค่ะ ยำหัวหมู <laughs> องุ่นใส่มัด อืม องุ่น โลละร้อย เขาว่าหวาน ข้าวมังกร มังคุด ลำไย คนเยอะจริง น้ำพริก แมลงทอด กุ้งทอด ก๋วยจั๊บกระเพาะปลา คนเยอะจริง สุดยอดเลยอ่ะ
การจราจรติดขัดมาก
เออคนเยอะมากเอาเดินข้างนอกก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
เราจะเดินช้าคนหลังก็จะดัน
เออ ทางนี้อะไรเอ่ยหมูปิ้ง
เดินช้าไม่ได้
ใช่เดินช้าก็จะขวางเขาได้บางช่วง
ใช่
ขนมครก ขนมครก
ทางนึงเข้าได้อีกทางเข้าไม่ได้
ถ้าไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีของกินอีก แล้วเดี๋ยวเราเข้าเข้าข้างในเสื้อผ้า
ทางนู้นเข้าได้เหรอ
ได้
นั่นไง
อะไรเอ่ย
ปลาโทษ
เออ น้ำพริก มันฝรั่ง เอาไหมปลาเราเคยซื้อแล้วอร่อย
ปลานิลปลาช่อนค่ะพี่ปลาดุกปลาสลิดจ้าสวายถามได้นะคะแบบไหนกันดี
เราเคย ตัวละ
ปลาทอดปลาแดดเดียวค่ะพี่อร่อยไม่เค็มมากนะคะร้านเราทำวันต่อวันเลยปลอดสารปลอดสีกันเลย
เอาไหม
อ๋อสามตัวร้อยเหรอ
จ้ะ ได้จ้า
เอาไหม
ไหนดีคะเลือก
ดูก่อน ก้อนนี้น่ากินอยู่
น่ากินตัวสามห้า
เออ ก็จะ เนาะ เนี่ยยำ มีตำตำกุ้งตำปลาหมึก
โอ้โห
ตำปู
สารพัด
ปูมงปูม้า เยอะแยะมากมายน้ำม่วงน้ำม่วงน้ำปลาหวานน้ำม่วง <laughs> บ้าบอ ซุปมะเขือ ผลไม้ของกินเยอะมากเลยอ่ะ ปลานึ่งแจ่วปลาร้า
อ๋อปลานึ่งแจ่วปลาร้า
ร้อยเดียว อุ้ยหมูเป็นชิ้นๆ
ซื้อไปให้หมา
<laughs>
สั่งไปยังไง
บ้าบอ น้ำลำไย อันนี้ต้องไปกินในน้ำ เพราะว่าเป็นไก่สด
บ้าเราไม่ใช่วรนุช
<laughs> อืม
เลือกได้เลย
น่ารัก
เออ ลูกส่งลูกชิ้น เออ นี่อะไรอ่ะ กับข้าวกับข้าว ปะ ไปฝั่งเสื้อผ้าดีกว่า
มีก๋วยจั๊บด้วยนะ
เออ
แกะ ลองซื้อไปลอง
ยัง เข้าไปดูเสื้อผ้าไหมฝั่งนู้น
ไปสิ หรือจะเดินไปตามที่รถเข้าหรือจะเดินแวะ
นี่แหละทางนี้แล้วก็เดิน
โอเค ที่จอดรถก็เนี่ยตามรถเข้าไป
เข้าข้างในก็ได้นะแล้วก็เอาวนออกแล้วก็วนเข้าเออค่ะเพราะตรงนี้เรายังไม่ได้ดู
ใช่
พากันสับสนวุ่นวาย ขนมขนม อืมไส้กรอก เมื่อเมื่อก่อนตรงนี้เสื้อผ้าเต็มเลยเนาะ
อืม
หายไปหมดแล้ว ย้ายมาเหลือมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เยอะ
ย้ายมาหมดย้ายมา
เนี่ยยี่สิบบาทเอง
เขาน่าจะจัดสถานที่หรอ
ใช่
จัดพื้นที่
อืม ก็ช่วงเย็นๆไปเดินได้นะทุกคน ที่นี่เปิดทุกวันใช่ไหม
จอดข้างนอกก็ได้
อืม นี่แปดสิบเก้าบาท ใช่ไหมเขาเปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันเหรอมั้ง
เนาะ รองเท้า
น่าจะทุกวัน
อืม
เดินทางนู่นหรือว่านี่ออกไปข้าง
ทางนี้ก่อน ล้อซ้าย
ใช่
นี่ห้าสิบห้าบาทเอง นี่เขากำลังฮิตกัน
เออนี่
ข้างในก็มีของขายบ้างในจตุจักร
ถ้าข้างในจตุจักรต้องมาช่วง กลางวันกลางวัน
เนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะคนคนเยอะของเยอะ
ใช่ ข้างในสุดก็จะเป็นพวกขายสัตว์
ขายอะไรนะ
ขายสัตว์
อ๋อนึกว่าด่ากู
มันจะเอียงมาแล้วถูกไหม ใครจะกล้าด่า
<laughs> นี่อะไรสัตว์เออตกใจหมด
ไม่รู้มีใคร
<laughs> สี่คู่ร้อย
อืม
ว่าจะซื้ออยู่เหมือนกัน ฟรี เสื้อผ้าผู้หญิงเยอะ ห้าสิบบาทเองอะ ทำไมเขาขายกันถูกจังวะ มันเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง
อืมน่าจะเป็นมือสอง
มือสองเหรอ อ๋อเป็นมือสอง อ่า ของเยอะจัง อืม มาทางนี้ต่อ
อ่าใช่
อ่ะ
เสื้อร้านนี้ก็สวย
เนาะร้อยเดียวเองนะอุ้ยสีแดง สามสิบเก้าบาทกับสามตัวร้อย ถูกจังวะ เออ ถูกมากเลย ชุดเซ็ต
ไม่ใช่
เนาะ
ใช่ อุ้ย กูต้องปิดตาม
สามตัวห้าสิบ <laughs> อ๋อมีข้างล่างนี่อีกอ่ะ แต่ลองไปดูข้างล่าง เฮ้ย อยากซื้ออ่ะ
เอา
วันนั้นเราก็ซื้อ
ก็ซื้อพอดี
อยากซื้อจังเลย ต้องตัดออกมาเนี่ย
ไม่ต้องตัด
เท่าไหร่คะ
อันนี้ตัวนี้ อันนี้ยี่สิบจ้ะอันนี้สี่สิบ
อ๋อ
แพงไหมลูกกล้องเนี่ย
ก็ประมาณสองหมื่น
อ๋อ ถ้าจะเป็นคนขายออนไลน์ต้องตัวนี้ตัวนี้เนาะ
อืม ใช่ อันนี้ไซส์ใหญ่ไหมวะ ไม่ใหญ่
มี L เอ็กซ์ แอล ลูก
ที่นี่เขาเปิดทุกวันเลยเหรอปะ
เปิดทุกวันเป็นตลาดนัด
เฮ้ย แบบนี้ดีกว่าเนอะ
เป็นตลาดนัด
แบบนี้ตัวเท่าไหร่คะ
แบบนี้
ตัวสอง X หรือ เอ็กซ์ แอล แต่ เอ็กซ์ แอล สามตัวร้อยลูกสามห้า
เออแบบนี้ดีกว่า
ไซส์ L มีไหม
L จะเล็กมากเลยลูก
นั่นแหละใส่เล็ก
ส่วนมากยายจะมี แล้วตัวนี้ป้าว่าหนูจะเหมาะ
ๆหรอ
หนูจะตัวนี้ได้
อุ๊ยใหญ่มากเลย ลูกโทษ
อันนี้สามตัวร้อยเหรอ
ใช่
เอ่อส่วนมากจะ L เล็กมากนะลูกไม่แน่ใจส่วนมากจะเป็น เอ็กซ์ แอล อะเพราะว่าอันนี้
อ๋อ
เอ็กซ์ แอล
อ๋อ
งั้นเอาอันนั้นก็ได้สองตัว
ก็เล็ก
ถูกดี
แปดสิบบาท
เออมันไม่เหมือนไซส์ผู้ชาย
ฮะ
ฮะ
อะไร
ไม่เหมือนไซส์ผู้ชายเนอะ
ผู้ชายก็มีนะ
อ๋อ
ของ เจ พี เอส ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตอนสั่งก่อนยี่สิบบาท
เออ ถูกมากเลยอ่ะ คุณค่า ใช่ เรียบร้อย เสียเงินไปซะ
เสียเงิน
ต้องมีบ้างเดินตลาดเนาะ อยากได้นู่นได้นี่ไปได้เปื่อย ดูด้านด้านนอกเลย <laughs> นี่ไง
เออขายถูก
ร้อยเดียว
เออร้อยเดียว
เอาปะล่ะ
ไปก่อน
อืม ข้างนอกนี่ รองเท้ารองเท้า
แปดสิบบาท
เนาะ
อืมราคาไม่แรงมาก
รองเท้าบูทด้วย เนี่ยห้าสิบบาท ไหม
<laughs>
ของถูกมากเลยนะ ตลาดนัดมีนบุรีทุกคน
ใช่
ช่วงเย็นๆก็มาเดินเล่นกันได้นะ หลังเลิกงานเนี่ย ตรง สถานีตลาดมีนบุรี รถไฟฟ้าสายสีชมพู
อืม
ทางนี้มีอีกหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนสวัสดี ทางไหนดี ทางนี้แหละ
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เออเอาแง่งขิงปะ
เอา
เอาแง่งขิงด้วยเหรอ
เอา
มีแง่งขิง
เอา อยากกินเต้าหวยขึ้นมาทันที
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
มีขิง
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ต้องพูดนะทีหลัง
ใช่คนมากันตลอด